ไอ้จอนมึงจะเปิดโปรทำไมล่ะไอ้จอน
แค่จอ ด้วยไอวอได้
เฮ้ย เฮ้ยไอ้จอร์จเปิดโปรดู
ไอวอได้
กูบอกว่าอย่าเล่นโปรอย่าเล่นโปร
เฮ้ยพี่เอ็มไอ้จอร์จโปร
จนเปล่านะอันนี้ไม่คู่นะครับ
อะไรวะกูบอกว่าอย่าเล่นโปร
โอ้ย
หน้าหน้า หน้า เฮ้ยเดี๋ยวพี่ขอขับบ้างดิน้อง
เดี๋ยวพี่ลองดูดิ
หน้า หน้ากูไม่ได้โปรอยู่คนเดียวครับน้อง อ่ะมึงไปพา K2J เล่นโปรไง เฮ้ยโอ้โดนแบนแน่ๆเลยกูดูทรงแล้วกูหายดีไม่รอละ สวัสดีครับสวัสดีครับ ผู้ติดตามไม่ขึ้นเลยโอ้ย
ที่อีกห้าสิบดวงค่าจ้างแกง
ดีครับ
ที่อีกห้าสิบดวงค่าจ้างแกง
ดีครับ ไปลุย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 
เพียมเที่ยงเลยใช่ไหมเพียมวันนี้
ใช่บ่ายสองอ่ะวันนี้ว่างถึงบ่ายสองอ่ะ
โอเค ไอ้มีคนมา
ก็พายชอบทำคลิปถึงบ่ายสองอ่ะ
ฮะ
เข้าใจ
อะไรนะไม่ค่อยได้ยินเลย
ทำคลิปน้องทำคลิป เราต้องเล่นไปเรื่อยจนกว่าเราจะได้คลิป
โอเคจอร์จอยู่นะจอร์จจอร์จอยู่นะ จอร์จอยู่นะ จอร์จอยู่นะ โอ้กับตาย เกือบตายแล้วเมื่อกี้
มีแต่คนมีแต่คนมีแต่คนเขาจะเป็นสตรีมเมอร์แบบเล่นเกมทั้งวันอะไรเงี้ย
ฮัลโหลครับ
อันนี้เล่นสองชั่วโมงบ่นละ
ครับผม
แล้วจับสามมันหายไปไหนหมดวะแม่ง
อืม อะไรนะ
กูนี่
ทำตามอยู่อ้าวเลยไปแล้ว
ชมพูครับชมพู ไม่ครับ
ดีครับพี่เอ็มสวัสดีครับทุกคน
ชมพูอ่อนก็ได้ครับ โอเคครับ
จับสองพอแล้วลุยเลยดีกว่า
มาละมาละ มาละมาละ
เฮ้ยเจอสองพวงสวย ไปจอดเลย
ไปครับไปครับซื้อเกาะครับ กระเป๋าไม่มีด้วยว่ะ
ไม่ต้องซื้อไปเลย
กระเป๋าไม่มีด้วยว่ะ
ไม่ต้องซื้อไปเลย ยิงหมดสิบเอ็ดหัวให้ดูหน่อยครับโอ้ยง่ายๆครับ ง่ายเกินให้ดูหน่อยครับโอ้ยง่ายๆครับ ง่ายเกิน แต่ถ้ามีดาวมาท้าถ้ามีดาวมาท้ามันจะทำให้ดูแต่ถ้าไม่มีดาวมาท้าก็พี่อาจจะไม่ค่อยทำให้ดูนะ
อยู่เกินนะดิอย่างนั้นน่ะ เออ
อยากดูของจริงก็ต้องมีแลกเปลี่ยน สัก ละห้าหมื่นดาวอะไรเงี้ย
อืม จอดจอดพี่ได้จอด เราต้องไปดูแลพี่เอ็มแล้วจอดพี่เอ็มจะโดนยิงน่ะ เออเอาตุ๊กตุ๊กไปเลย เออเอาตุ๊กตุ๊กไปเลย
ไม่ต้องครับ
หามอไซค์หน่อยปะ
เป็นไร เนี่ยข้างหน้ามี
ไหนมีมอไซค์
มีคน
แล้วทำไมมันแรงยัง
ได้เป็นแรงมากตุ๊กตกอ่ะ
ทำไมมันแรงยัง
ไอ้โก้เห็นอะไรไหม
เดี๋ยวร้านน้องชายเอาไปเลย
มันเพิ่งลงมาแล้วมันก็วิ่งไปไหนก็ไม่รู้ แล้วก็แบบว่า มันเพิ่งไปฟาร์มแล้วมันก็ไม่ยินเสียงรถเลยนะ อะไร
เฮ้ย
โอ้ยพี่โก้ยิงมัน
มึงหันมาคุยกันก่อนเดียว
ว้า ทำหน่อยพี่โก้ไปเลย
ขออนุญาตแดงแป๊ด ขออนุญาตแดงแป๊ด
น็อกจอดน็อกน็อก
ไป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  เฮ้ยเฮ้ยมาพี่โก้เฮ้ยมา เฮ้ยเฮ้ยมาพี่โก้เฮ้ยมา
โอ้เกือบตายนะอ๋อถ้าเกือบตายนะไอ้หำ
อ๋อแสดงว่ามันมีเพื่อน
เกือบตายนะอ๋อถ้าเกือบตายนะไอ้หำ
อ๋อแสดงว่ามันมีเพื่อนมันแถวนี้
ไปดีกว่าจอร์ดไปเดี๋ยวพี่เอ็มโดนไปช่วยพี่เอ็มก่อน
ไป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 
ไม่ต้องมาช่วยกูครับกูเอาตัวเองรอดครับ
อ๋อ
ช่วยพี่เอ็มไม่ได้อ่ะ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
ไป
กูเอาตัวเองรอดครับน้องพวกมึงไปยิงกันเลยครับ
ไปไป
กันหน้ากันหน้า
เออตุ๊กตุ๊กมันช้า เดี๋ยวจะไม่ทันพี่เอ็มอ่ะเดี๋ยวช่วยพี่เอ็มไม่ได้อ่ะ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
ไป
กูเอาตัวเองรอดครับน้องพวกมึงไปยิงกันเลยครับ
ไปไป
ยิงกันเลยครับ
ไปน้องโอเค
ชอบดูพี่เอ็มมากเลยครับขอบคุณครับ
ไปหาแบบสะใจพี่เอ็มไม่ต้องห่วง
แล้วคนมันไปไหนหมดวะแม่ง ให้มันชุบก่อนนะคนดู ให้มันชุบก่อนนะคนดู เราเป็นคนดี แม่เย็ด เฮ้ยมันแอก มันนั่งบัลลังก์ใส่พี่น้อง มันนั่งบัลลังก์ใส่พี่น้อง
ไอ้จอยแปลวงอ่ะจอยแปลวงแปลวง
เอาวงเอาวงก่อน
ระวังข้างบนบังโกโก้ระวังข้างบนเออ แม่งนั่งบัลลังก์ใส่กูเลยบอกปอบ
อ้าว
อ้าวหมดดิ อ้าวหมดดิ โอ้ยแม่งนั่งบัลลังก์ใส่กูนะมันใส่ชุดอะไรวะคุณดูเมื่อกี้ โอ้ยแม่งนั่งบัลลังก์ใส่กูนะมันใส่ชุดอะไรวะคุณดูเมื่อกี้ ลืมดูหน้าแม่งว่ะ
จอร์จมันอยู่บนเนินจอร์จหลังบ้านจอร์จมานั่งอยู่มันหมอบอยู่มันหมอบอยู่เว้ยมันรอวงรอใกล้เสียงมันจะเข้ามาเข้าบ้านจอร์จมานั่งอยู่มันหมอบอยู่มันหมอบอยู่เว้ยมันรอวงรอใกล้เสียงมันจะเข้ามาเข้า
อ๋อ อ๋อ
เข้ามาดิหำ จัดให้มันซะหน่อย
เข้ามาดิเฮ้เข้ามาตอนนี้
นั่นไหนพี่โก้นั่นไหนนั่นไหนนั่นไหนพี่โก้ไปเล่นเลย
เดินหน้าเลยเนี่ยมันอยู่ตรงบ้านเนี่ย
พบศัตรูแล้ว
นอนเหรอไม่นอนหายไปแล้ว
ไหว
พี่คองลงมาของไหมพี่
ตรงนี้เพียบเลยเพียม
กูจะกลับไปศพกูครับ
ตรงนี้เพียบเลยเพียม
กูจะกลับไปศพกูครับ
เห็นไหมล่ะจอร์ดไม่มีเราก็ล้มปกติแหละ
เออเอาคุ้มกัน
ก็พี่บอกแล้วเราจะขาดชนะเขา
มันปาดหัวเฉยครับน้องบอกว่าอย่าเล่นโป น่า เฮ้ยเดี๋ยวพี่ขอขับบ้างดิน้อง
ไหนพี่เอ็มลองดูดิ
หน้ากู
ไหนพี่เอ็มลองใหม่ดิพี่เอ็มลองใหม่ดิพี่เอ็ม
กูไม่ได้โปรอยู่คนเดียวครับน้อง
พี่เอ็มลองใหม่ดิ ไหนพี่เอ็มลงดิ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 
หน้า บอกแล้วพี่ไม่ได้โปรคนเดียวครับน้อง เนี่ยมึงให้มึงไปพายโก้เล่นโป้ร
อีกแล้วนะจอร์ด ไม่ได
เฮ้ย
อ่ะ
เนี่ย
เฮ้ย
มึงไปพา K2J เล่นโปรไง
พี่โก้จอร์ดดูดิพี่โก้มา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยหายเลย เดี๋ยวก่อนจอร์ดจอร์ดลองขึ้นดูจอร์ดลองขึ้นดู
เนี่ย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 เปิดโปรอีกแล้ว แล้วทำไมมึงต้องพา K2J เล่นโปรล่ะจอร์ด
อ่า
ฮะ
อ่า
ไปจอด
มึงเล่นคนเดียวไม่ได้เหรอครับมึงต้องให้คนอื่นเขาเล่นอ่ะ
จอดจอดขับรถหน่อยจอดแก๊ปมาจอดเดี๋ยวมาไปนึง
เราก็ไม่รู้ว่าพี่โก้จะใจอะไรจะดีมอ่ะ
แล้วมึงไปสอนเขาทำไมล่ะสอนเขาโหลดโปรทำไมล่ะ
อีกแล้วนะจอร์ด เออ จะบอกว่าตาที่แล้วพี่โก้ขับจอร์ดตอนท้ายแล้วจะรู้ไอวอลอ่ะ เป็นยิงมาเลยยิงมาเลยไกลๆยิงมาเลย
จอดโปปะเนี่ย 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 ไป จอดมา
หมด
พี่พี่ขับเอง
พี่โก้จะใจทำไมพี่โก้จะใจทำไม
พี่ไม่ได้โป
ไม่เลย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 
เนี่ย เนี่ยพวกมึงเนี่ยมา
ใจทำไม
พี่ไม่ได้โป
ไม่เลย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 
เนี่ย เนี่ยพวกมึงเนี่ยมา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 โหลดกันเนี่ย
เฮ้ย
อ้า
กูบอกว่าอย่าโหลดอย่าโหลดอย่าโหลด
เฮ้ย
กูบอกว่าอย่าโหลดอย่าโหลดอย่าโหลด
เฮ้ย
เนี่ย
พี่โก้ไหนๆก็ดูก็รู้แล้วพี่โก้ทนไปเลย
พี่เอ็ม ผมไม่ได้โปนะพี่เอ็มจอร์ดเปิดโป
อ่ะ
เนี่ยพวกมึงมา
ผมไม่ได้โปนะพี่เอ็มจอร์ดเปิดโป
แล้วพี่โก้ทนไปเลย อ่ะ
เนี่ยพวกโดดเล่นเนี่ยแล้วกูโดนแบนเนี่ย
เดี๋ยวตายวอดิตายวอดิ
เยี่ยมน่าจะโดนเมย์ในรอบนี้อ่ะ เยี่ยมน่าจะโดนเมย์ในรอบนี้อ่ะ
น่ะ
เฮ้ย
แล้วมึงมึงจะเล่นโปรทำไมล่ะ
สวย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 
ฮะ โปรทำไมล่ะ
สวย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 
ฮะ
ยาฮู
พวกมึงมีความสุข อะพวกมึงมีความสุขเหรอครับ
ยาฮูยาฮู ยาฮู สวยสวยพี่โก้สวยตัวจะว่าเล่นกันดีกว่า
กูถามว่าพวกมึงมีความสุขเหรอที่เล่นโปรอ่ะ
มีความสุขจังเลยยาฮู
เอ้ยจอดนี่เอ้ยแล้วครึ่งครึ่งคนเอ้าเฮ้ยรถเอ้ยรถติดเอ้า
ไม่เหลือบอล
เออรถติดไอ้บอมึงเคยเห็นไหมล่ะเล่นเกมนี้มาสี่ปี
เลยบอล
พวกมึงเคยเห็นปะล่ะ
จอดยิงไอ้
รถติดไอ้บออ่ะ
จอดยิงไอ้วอจอดยิงไอ้วอ
เอาออกไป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 พี่โก้ไป
โอเค จอดยิงไอ้วอจอดยิงไอ้วอ
เอาออกไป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 พี่โก้ไปไปต่อไปต่อ
จอดขึ้นเลย
ไปเลยพี่โก้ไปเลยอยู่ในบอ สวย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 
เฮ้ย
ตายไปแน่
โอ
ตายไป้ดีไม่ได้
มันขับรถ
มาดิ
ล่าตายไป
มาดิ
ดี
โอ้โดนแบนแน่ๆเลยกูดูทรงแล้วกูหายดีไม่รอละ
มาดิ มาดิ
มันพี่ไม่เห็นชัดๆเลยเมื่อกี้มันขับรถชนคนแล้วปิวเลยอ่ะ
เฮ้ย
ไอ้พวกมึงเริ่มปิดโปรกันได้เลยนะ
จอดลงไปยิงดิจอด แล้วมันแรง
ก็รถติดได้วอครับก็รถติดได้วอธรรมดามันก็มีบ้างเป็นธรรมดา
พวกมึงเล่นเล่นโปรกันได้แล้วนะ
นี่ไง มาแล้ว
เป็นบริการนี่ครับครับครับ
เล่นกันดีๆหน่อยดิ
ยังไงนี่ดีๆอยู่จะมันดีโอ้โห ไปดี
Rampage.
อย่าไปยิงรถพี่ก็อย่าไปยิงรถอย่าไปยิงรถ
มาดิ
รถเหรอยิงรถเหรอ
ไปไหน
อ่าไปไหนไปไหนไปไหน
ไปไหนไปไหนขออนุญาตเหินก่อนเลยละกันเนาะ
ไปไปไปโยนไปเลยอย่า
ไปดิ เอาไปหนึ่งที
อันนี้แหละนี่แหละนี่แหละไอ้วอหน้าไอ้วอหน้าไอ้วอหน้าพี่โก้ไอ้วอหน้ามันวางนี่มันวาง
โอเค
ไอ้พวกมึงเล่นดีๆหน่อยดิ
เอาไปเลยเอาไปเล
ยาฮู สวยสวยสวยตายไปแน
ย
โอ้
่
ย
ยาฮู
พวกมึงเล่นดีๆดิ
เอาไปเลยเอาไปเลยเอาไปเล
ว้าวกันได้เลยไปไกล
ย เอาอีกไหมเอาอีกคนไหม
เอาเอาอีก
เอาอีกคนไหมเอาอีกคนไหม
ยาฮ
มาดิ
ู
โอ้ย
มาดิไปไหน
มึงซื้อไอดีให้กูใหม่เลยนะครับ
เฮ้
เฮ้ยออกกันนอกไม่ตายกันนอกไม่ตายพี่โก้ออกรายการไม่ตายออกรายการไม่ตายมันต้องโดน
ย โอเคน้อง
ยาฮ
มาดิ
ู โอ้ดิปะแปะยาฮู
มาดิ
แม่ผู้หญิงผู้หญิงจบแล้วอ่ะเอาขอขอขอ
อืม
ขอสวยสวยสวย
มาดิมาดิ
โอ้ยกูโดนแบนแน่ กูโดนแบนตอนนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์
เอ้ยเอ้ย
ไอ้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 อยู่บนดินเหรอวง
ไม่รอด
อ่าไม่เข้าวงหรอไอ้โน
บีมันนะไม่เข้าวงหล่อไม่เข้าวงหล่อไม่เข้าวงหล่อ ไม่เข้าวงหล่อไม่เข้าวงเลยว่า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 ยตายนะไม่เข้าวงหล่อ
ไม่เข้าวงหรอไอ้โน
ดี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 ไม่เข้าวงหล่อไม่เข้าวงหล่อตายนะไม่เข้าวงหล่อ
ไม่ไม่เข้าหรอ
ผมไม่ได้ อ่าอ่าไม่เข้าเหรอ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 
โอ้ย
อ่า
มาดิ
โอ้
มาดิ
ยกูเซ็งว่ะแม่งเล่นแต่โปรไอ้พวกเนี้ยโอ้ยกูมาอยู่ที่โปรเฉยเลย
อะไรไม่ได้โปรจอเราไม่ได้โปรเนาะ
เออไม่ได้โปรอะไรเราไม่ได้โปรหา
เออ ไหนเจมมา
โปรเลยพวกมึงครับ
ตาย
โปรตอน
น้อง
ตายหรือ
เนี้ย
ขี่ทะลุไอวอลตลอดเลย
เปล่า
เออ